ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเธอสู้ชีวิตด้วยการขายของออนไลน์มาอยู่แล้ว การเป็นแม่ค้าออนไลน์ของเธอถือว่าเป็นเรื่องปกติและ basic มาก แต่ไม่ประสบความสำเร็จสักที ทำไมถึงซ้ำรอยเดิม แต่แค่เปลี่ยน มาขายที่บริษัท The iCon Group ปัญหาของเธอคืออะไร แล้วเหตุใดถึงมายืนบนเวทีในวันนี้ได้ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณส้มโอครับ
อันไหนใครเป็นคุณแม่เหมือนกันบ้างคะ ส้มโอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ ตัดสินใจแยกทางกับสามีตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ อายุน้อยมากเนาะ มีลูกสองคนค่ะ ตอนแยกทางกับสามีคนหนึ่งอยู่ในท้องหนึ่งเดือน อีกคนหนึ่งสองขวบ ในวันที่ต้องเดินออกมาเลี้ยงดูตัวเอง โจทย์ใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยก็คือการ หาเลี้ยงปากท้อง ทำยังไงก็ได้ให้มีเงินซื้อนมแล้วก็ซื้อข้าวให้ลูกกิน วันนั้นก็เลยหันไปจับออนไลน์ค่ะมาทำ ถามว่าทำเป็นไหม ไม่เป็นอยู่แล้ว ก็ไปฝึกขายสบู่ค่ะ ก็ละหกสิบบาท สบู่กูต้า ทำมาแบบนี้เลยค่ะ ตั้งแต่ลูกอยู่ในท้อง ก็ทำจนคลอดเลยนะ ถามว่าออนไลน์ดีไหม ดีมากค่ะ มันทำให้มามีส้มโอคนนี้ลืมตาอ้าปากได้ เก็บเล็กผสมน้อยค่ะ เริ่มต้นเอากำไรไปโปะทุน เอากำไรไปโปะทุน จนมันมีเงินก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ภาพลักษณ์ดีไหมคะ โอ้โห ถึงเงินก้อนใหญ่เลยใช่ไหม แต่เป็นเศรษฐีเงินหมุนค่ะ ตัวส้มโอเองค่ะ เป็นแม่ค้าในแบรนด์สต็อกแบรนด์หนึ่ง แต่สองปีผ่านไปเริ่มเจอปัญหาหนึ่งจริงๆ คือ แบกสต็อกไม่ไหว เพราะเราเริ่มมีลูกค้ามากขึ้น เราเริ่มซื้อสต็อกมากขึ้น ทุนเราจมในสต็อกบางตัว หรือบางทีเราหมุนสต็อกไม่ทัน เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นคือ เอ้ย ทำไมเราทำงานเยอะ แต่กำไรเราน้อยลง เริ่มท้อ ภาพลักษณ์ดีแต่ไม่มีตังค์ แต่ถามว่าหยุดได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะลูกต้องกินต้องใช้ วันหนึ่งค่ะ ต้องบอกเลยว่าเดชะบุญมากๆ มีพี่สาวในวงการออนไลน์ท่านหนึ่งนะคะ สวยมากๆเลยใช่ไหม เออนะคะ พามารู้จักกับอาจารย์พอค่ะ ชื่อพี่แพท อ่ะ ปรบมือให้พี่แพทหน่อย บอกเลยค่ะวันนั้นบุญหล่นทับอีช้อยเลย เออ พี่แพทบอกว่า มามี่ มามี่ แบรนด์เนี้ยเขาไม่ต้องสต็อกนะ มีด้วยเหรอวะ ในประเทศไทยแบรนด์ไม่ต้องสต็อก พี่แพทบอกว่า มามี่ มามี่ เขารวม rate ให้ทั้งเดือนเลยนะ เราก็เลยถามอะไรคือการรวม rate นะคะ อ๋อ มันก็สะสมไง ตั้งแต่ต้นเดือนไปถึงปลายเดือน รวมให้เราเลย เราขายอย่างเดียว มาค้นพบคำหนึ่งจริงๆในวันที่เดินเข้ามานั่งเหมือนทุกคนในห้องนี้เลยวันแรกคือมันสำเร็จเหมือนกันน่ะขายของออนไลน์ชื่อมันเหมือนกันแต่ขนาดของความสำเร็จมันต่างกัน ต่างกันยังไงรู้ไหมความสำเร็จดูภาพนี้ค่ะทุกคนค่ะเหมือนรับจ้างเที่ยวเลย ปีเดียวเที่ยวสิบสองประเทศนะคะ ทำไปทำมาเริ่ม มี vision ในการทำมากขึ้นเพราะบอสพอลสอน ทั้ง mindset และ skill set ในการทำออนไลน์ยกระดับวิสัยทัศน์แม่ค้าออนไลน์ค่ะเรียกว่าเปิดกะโหลกเลยเลยรู้ว่าคำว่าอินเทอร์เน็ตมันไม่ใช่แค่ประเทศไทย ก็เลยได้ฉายาเจ้าแม่ส่งออก เอ อี ซี ค่ะ ปีแรกค่ะ ส้มโอได้รถคันนี้ ปีที่สองค่ะบิ๊กบอสพอบอกขยันเลยลูกอ่าขยันมีวินัยสม่ำเสมอให้รถประจำตำแหน่งมาขับฟรีเลยเออ Mercedes-Benz เปิดประทุนสามแฉกคันนี้อุ้ยขับแล้วสวยขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีที่สามค่ะได้คันนี้มา Lamborghini ถูกต้องค่ะไม่ใช่รถที่อวดว่าเรารวยแค่ไหนนะคะแต่มันคือรถที่บอกว่าวันนี้ค่ะเรามุ่งมั่นตั้งใจแค่ไหนในการสร้างธุรกิจกับที่นี่เรามุ่งมั่นตั้งใจแค่ไหนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองรวมถึงบ้านหลังนี้ด้วย บ้านที่บอกว่าเรามาไกลจากวันแรกแค่ไหนแล้ว และนี่คือ ความสุขที่มากที่สุดความรู้สึกประสบความสำเร็จที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของส้มโอคือ การได้ทำให้ผู้หญิงคนนี้ค่ะ หมดห่วง ส้มโอเป็นผู้หญิงที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่นะแต่วันนี้ส้มโอเป็นคนที่ขายของออนไลน์แล้วเป็นผู้หญิงที่สามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้จริงๆสามปีค่ะกับการอยู่กับ The iCon Group และสามารถสร้างเงินเดือนละล้านแบบนี้ได้ทุกคน มันไม่ใช่ หนึ่งปีได้หนึ่งล้านแต่ทุกๆสามสิบวันเรารับหนึ่งล้านบาท วันนี้หม่ามีส้มโอค่ะเป็นผลลัพธ์ตัวเป็นๆของระบบปัญญานำทุนวันนี้เจอกำไรชีวิตที่มากกว่าคำว่าเงิน ครอบครัวออนไลน์ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆและเคียงข้างทุกความสำเร็จของคุณส้มโอปรบมือให้กับทุกคนในฮอลล์นี้ค่ะ วันนี้ มามีมายืนตรงนี้เพื่อที่จะบอกกับทุกคนว่าวันหนึ่งค่ะเราทุกคนจะได้ใช้ชีวิตตามความฝันกับ The iCon Group ขอบคุณค่ะ